สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเช็คนะครับสุขภาพของคอมของเรานะว่า เป็นเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าเครื่องนี้ผมใช้แล้วก็ ตอนแรกเกิดการรีสตาร์ทนะครับ เกิดการรีสตาร์ทหลังจากที่แก้ปัญหารีสตาร์ทได้นะครับก็เกิดปัญหาใหม่ก็คือ เกิดการค้างนะครับ เกิดการค้างนะครับซึ่ง ตรงนี้ผมก็จะมาเช็คดูว่า มีปัญหาตรงไหนนะครับซึ่งเราใช้โปรแกรมนี้นะฮะ OCCT นะครับ เราไปหาดาวน์โหลดได้นะมีดาวน์โหลดอยู่ทั่วไปนะครับแล้วก็ ตรงนี้โปรแกรมก็จะตรวจได้หมดนะครับทั้ง CPU นะครับพวกเมมนะครับพวกกระแสไฟนะครับ หรือว่าการจอนะเช็คได้นะครับทีนี้เรามาเช็คทีละตัวนะครับผมบอกว่า สมมติ ผมต้องการจะเช็คอุณหภูมิ CPU นะครับตัวนี้ นะฮะคลิกที่ CPU แล้วก็กด Start นะครับ <coughs> รอแป๊บหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นก็กดคลิก Start อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นนะตรงนี้ ฝั่งนี้เนี่ยถ้าผมต้องการจะดู CPU อย่างเดียวนะครับเราก็ คลิกซ้ายที่ CPU นะครับ แล้วก็เราต้องการเช็คอะไรที่ CPU เช็คอุณหภูมินะฮะสมมติ ผมเช็คอุณหภูมิตรงนี้นะครับ เราเห็นได้ว่าคอมเครื่องนี้นะครับ อุณหภูมิ CPU ค่อนข้างสูงนะ อุณหภูมิเนี่ยตอนนี้อยู่ที่9เกือบ100นะครับ97 98นะ แล้วก็ คอมเนี่ยพัดลมจะมีเสียงดังนะครับเห็นไหม พัดลมจะทำงานแรงมากนะซึ่งมันก็จะบอกเราได้ว่า <coughs> ก็จะเป็นสิ่งที่บอกเราได้ว่า อุณหภูมิตรงไหนสักแห่งนะครับสูงนะ ซึ่งตอนนี้เราเช็คแล้วพบว่าที่ CPU สูงนะครับเรามาดูอุณหภูมิที่เคสนะครับ อุณหภูมิที่เคสเนี่ยต่ำมากนะเมนบอร์ด31นะครับ เมนบอร์ดแค่31นะฮะ อุณหภูมิการ์ดจอนะครับก็42นะฮะตัวที่สูงก็คือ CPU นะครับ เนี่ยแสดงว่ามีปัญหา ซึ่งถ้าเคสต่ำแล้วก็อุณหภูมิ CPU สูงแบบนี้แสดงว่าไม่ได้อยู่ที่พัดลม เคสนะครับ น่าจะเป็นที่พัดลม CPU นะครับ อาจจะสาเหตุอาจจะเกิดเพราะว่า กาวซิลิโคนเสื่อมก็เป็นได้นะครับหรือว่า อาจจะเป็นฝุ่นนะครับเกาะที่ซิงค์ ก็เป็นได้นะครับเราต้องเช็คดูนะครับ นี่นะฮะ เห็นได้ว่าอันนี้เป็นกาว CPU นะครับ กาว CPU ถอดออกมาแล้วก็ลองให้เราลองเช็ดนะครับ ทำความสะอาดนะฮะ เช็ดออกให้หมดนะครับ อายุการใช้งาน กาว CPU ถามว่ากี่ปีนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ คือถ้าเกิดว่า เราเช็คอุณหภูมิที่คอมนะครับถ้าเกิดสูงเนี่ยอุณหภูมิที่ CPU นะเช็คแล้วสูงเนี่ยก็ลองเปลี่ยนนะครับ มันจะ 2-3 ปี 4-5 ปีนะ แล้วแต่นะครับหรือว่าเปลี่ยนทุกครั้งที่แกะดูก็ได้ นะครับยิ่งควรเปลี่ยนทุกครั้งที่แกะดูนะครับ เพราะว่าถ้าเราแกะปุ๊บเนี่ย เราถอดออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ พอเราใส่กลับเข้าไปเนี่ยมันก็จะแปะ มันขาดจากกัน เนาะมันก็ส่งอุณหภูมิได้ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแกะ ทุกครั้งก็ควรจะเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ บางคนแกะแล้วตอนที่ใส่อยู่ก็เล่นปกติพอแกะแล้วปุ๊บอุณหภูมิขึ้นเลยนะครับแกะแล้วไม่เปลี่ยนไหนอุณหภูมิขึ้นเลยนะฮะ เราก็ ต้องเปลี่ยนทุกครั้งดีที่สุดนะครับ อันนี้นะ กาวซิลิโคนนะครับ90 บาท ให้มันกระจายนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ ก็ดูนะอันนี้ให้อยู่ใกล้กับ จริงๆลงฝั่งไหนก็ได้เพียงแต่ว่าให้อันนี้นะครับอยู่ใกล้กับ ตัวเสียบไฟเนาะครับ ก็ วางลงไปนะครับเราก็เช็คว่า ให้ปลายเนี่ยลง ตรงรูก่อนทุกอันนะครับ ก็หลังจากที่เราลองเปลี่ยนพัดลม ลองเปลี่ยนกาวซิลิโคนไปเรื่อยแล้วครับเมื่อวานนะครับ มันไม่หายนะครับความร้อนก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ความร้อนก็ยังขึ้นอยู่ทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจ ลองเปลี่ยนพัดลมนะครับ พัดลมนะฮะ จากอันเดิมนะครับ จากอันเดิมจะเป็นอันนี้นะ ครับ ซึ่งเราเห็นว่าซิงค์เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่าตัว พัดลมเนี่ยมันจะเล็กนะครับ ทำให้พัดลมทำงานหนักนะครับ ทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ด้านในนะครับเป็นพัดลม สึนามินะครับ ซื้อมือสองมานะ ก็ เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ใส่กาวซิลิโคนเข้าไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูนะครับจะมาเปิดให้ดูว่า อุณหภูมิได้ลดลงไปแล้วนะครับ ปัญหารีสตาร์ทก็หายไปนะครับ โดยใช้เราจะตรวจสอบโดยใช้โปรแกรม OOCT ตัวนี้นะครับโปรแกรม OOCT นะครับดับเบิลคลิกนะฮะ ลองไปโหลดกันมาดูนะครับ แล้วก็คลิก yes นะฮะ เราก็จะรอให้เขา ทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเห็นว่าอุณหภูมิ CPU เนี่ยนะครับถ้าดูตรงนี้นะครับจะบอกคร่าวๆนะฮะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเดี๋ยวดูที่ตัวโปรแกรมเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิ CPU นะครับ จากที่ 90 เมื่อวานนะลงมาเหลือ 37 นะครับ 36 37 ประมาณนี้นะฮะ36 37 นะครับ average นะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 39 นะครับต่ำสุด 35 นะครับค่าจริงอยู่ที่ประมาณ 37 นะครับ วันนี้ก็จะมีกราฟแสดงนะครับ ก็เป็นอันว่าได้แก้ปัญหา คอมพิวเตอร์รีสตาร์ทเองเรียบร้อยแล้วนะครับ รีสตาร์ทเองนะครับ ตอนนี้ก็หมดปัญหานะครับหรือว่าคอมค้างก็หมดปัญหานะครับ ก็เพื่อนๆลงมาจำดูได้นะครับถ้าเกิดว่า คอมรีสตาร์ทเองนะครับเราปิดการรีสตาร์ทนะครับปิดแล้ว นะครับ ปรากฏว่า เกิดอาการค้าง ต่อเนื่องมานะครับ ก็ให้สังเกตการหมุนของพัดลมนะครับว่าช้าหรือเร็วยังไงถ้าเกิดช้าแน่นอนอุณหภูมิ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งมีปัญหานะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ OCCT นะครับ ตรวจสอบดูว่าอุณหภูมิสูงที่ตำแหน่งไหนนะครับ ที่เคสที่ CPU นะครับ หรือว่าที่ RAM นะครับ <coughs> หรือว่าที่การ์ดจอนะครับ ก็ เราก็ตามแก้ปัญหาได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ